สวัสดีครับ ฟาร์มผักมีประโยชน์ เรามาอัปเดตถั่วฝักยาว เริ่มออกฝักกับแตงกวานะครับ เช้าวันสดใส เรามาอัปเดตผลผลิตให้ดู ผักปลอดสารพิษฟาร์มผักมีประโยชน์ อืม ออกผลผลิตแล้วนะครับ เช้าอันสดใสหลังจากฝนตก เมื่อวานนี้นะครับ ผ่านร้อน มาเจอหน้าฝน ร้อนใบ ใบก็หงิก ผลก็หงิก นี่ได้หน้าฝน ผลผลิตก็จะออกให้ สวยงามแล้วนะครับ ให้ดูลูกนี้ ผลผลิต ฝนตกยอดผักบุ้งแดงก็จะออกงามประมาณนี้ ตามร่องนี้นะครับ เราเก็บเมื่อกี้นี้ นี่ลูกนี้สวยเชียว กำลังงอกงามเลยนะครับ ยอดที่แทงออกมานี่ก็ออก ออกดอกทุกช่อเลยนะครับ ถั่วฝักยาวก็ออก แตงกวา สำหรับวันนี้ ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องฟาร์มผักมีประโยชน์ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ